มีศิลปินส่งคลิปมา
อะไรแทรกครับผม อ่า
อัปเดต
ครับ
ผลงานในช่วง Artist Update
เป็นใครไปดูกัน
ไป ดูกัน โหอ่านเป็นท่อนเลย
สวัสดีเป็นแฟนชาว Live at G นะครับผม Rit เรืองฤทธิ์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังแจกลายเซ็น เนี่ยฮะกำลังแจกลายเซ็นซีดีเอ้ยDVD Summer Concert ของ Rit นะครับ คิดถึงซึ้งป่ะอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ BTS ขอนแก่นก็ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยได้มีเวลาลงไปกรุงเทพเท่าไหร่แต่ยังไงก็จะหาเวลาไปเยี่ยมให้ได้นะครับก็เดี๋ยวดูบรรยากาศวันนี้กันนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบาย
ใช่ฮะก็น้องฤทธิ์น้องฤทธิ์เรืองฤทธิ์
เฮ้ ครับผม
โอ้โหสุดยอด
แฟนคลับหนาแน่นมากนะฮะเป็นของเราถ่ายกว่าเราไว้ป๊าบมีอยู่3คนเฮ้
เอ้ยบ้าเราก็ไม่ธรรมดาแฟนคลับเราก็แกร่งนะแกร่ง
ไม่อีก3คนเต็มที่
อ๋ออีกสามคนเต็มพื้นที่อีกสามคนเต็มพื้นที่
เหลือที่ ประมาณนั้น กล้าเนาะ <laughs> ก็ยังไงถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวเชิญน้อง
ก็
Rit นะครับมาพูดคุยกันในรายการแล้วก็อาจจะมาแจมกันด้วย
พูดคุย เมื่อกี้
นะครับ